กรรมคือความจริง สัจธรรมความจริงแท้ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นและเป็นอยู่ตั้งแต่โลกใบนี้อุบัติขึ้นมา ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่พระพุทธเจ้าองค์แรกจะอุบัติขึ้นมาจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ความจริงเหล่านี้ก็ยังเป็นอย่างเดิมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปอีกนานเท่านานตราบที่โลกนี้ยังไม่แตกสลายไป นั่นคือทุกชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้กระทั่งต้นไม้ใบหญ้าต่างๆไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ ไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะมีศาสนาพุทธ คือมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติหรือเป็นช่วงที่ว่างจากศาสนาพุทธไม่ว่าคนเหล่านั้นจะนับถือศาสนาอะไรหรือจะไม่นับถือศาสนาอะไรก็ตาม ทุกชีวิตทั้งคนและสัตว์รวมทั้งต้นไม้ ล้วนแล้วแต่จะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นก็คือเกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้น ความแตกต่างของคนและสัตว์ กับต้นไม้ก็คือ ต้นไม้ เป็นเพียงสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณครอง ส่วนคนและสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตและมีวิญญาณครอง ต้นไม้มีวงจรแบบหนึ่งก็คือเกิดแก่เจ็บขยายพันธุ์ส่วนตัวของมันเองหรือต้องอาศัยสัตว์หรือมนุษย์ หรือแม้แต่กระแสลมช่วยขยายพันธุ์ ก็แล้วแต่ธรรมชาติของต้นชนิดนั้นๆแล้วก็ตายไปจบสิ้นไปสำหรับต้นไม้ต้นนั้น ส่วนคนและสัตว์นั้น จะมีวงจรชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งคือ ตายไปแล้วก็กลับมาเกิดใหม่เกิดแล้วก็แก่แล้วก็ตายแล้วก็เกิดเพื่อจะตายอยู่นั่นแหละ ที่เรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองปัญหามีอยู่ว่าแต่ละชีวิตจะตายเมื่อไร และตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร แล้วเมื่อตายไปอีก จะไปเกิดเป็นอะไรอีกเรื่อยไปไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้น นี่คือความจริงที่อยู่คู่โลกใบนี้ ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ใครจะบอกว่านับถือศาสนาอะไรหรือไม่มีศาสนาก็ตาม แต่เขาก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น นอกจากว่าผู้นั้นจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการขจัดกิเลสตัณหาอุปาทาน ออกจากใจได้หมดสิ้นนั่นแหละ จึงจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป การที่แต่ละชีวิตจะได้เกิดมาเป็นอะไรในชาติที่เป็นปัจจุบันนี้ จะเป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ขึ้นอยู่กับว่าชาติที่แล้วเขาทำกรรมอะไรไว้บ้าง ทำกรรมชั่วแค่ไหนทำกรรมดีเพียงใด กรรมเหล่านั้นเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะได้เกิดเป็นสัตว์หรือเป็นคน ดังที่พระพุทธดำรัสตรัสว่า กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์นั่นเอง นั่นคือกรรมที่ผู้นั้นทำไว้ในชาติที่เคยได้อัตภาพเป็นมนุษย์ จะเป็นตัวกำหนดว่าชาติต่อไปจะไปเกิดเป็นอะไร เกิดในอบายภูมิหรือสัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย หรือสัตว์นรกก็ตาม เกิดในสุคติภูมิ คือมนุษย์เทวดาหรือพรหม ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเพียงภูมิละหนึ่งอย่างที่ทุกคนรู้เห็นด้วยตาตัวเองตั้งแต่เกิดมา และสัมผัสได้เท่านั้น ส่วนพวกที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็นเทวดา พรหม เปรต อสุรกาย ตลอดจนสัตว์นรกนั้น ให้เป็นเรื่องของแต่ละท่านที่จะคิดหรือจะเชื่อก็แล้วกัน ตัวแทนของอบายภูมิก็คือสัตว์เดรัจฉาน ตัวแทนของสุคติภูมิก็คือมนุษย์ เมื่อกรรมจำแนกวิญญาณดวงนั้นแล้ว จะได้มาเกิดเป็นคน กรรมก็จะจำแนกละเอียดลงไปอีกว่า ที่จะได้อัตภาพเป็นคนนั้น จะได้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จะได้หน้าตาสวยหรือขี้ริ้วขี้เหร่แค่ไหน จะฉลาดเฉลียวปัญญาดี หรือจะปัญญาทึบโง่เขลา จะได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือยากจนก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มีเหตุมีผลทั้งสิ้น เหตุก็คือกรรมที่ผู้นั้นได้สร้างไว้ในชาติที่เป็นมนุษย์ ผลก็คือความแตกต่างเรื่องเพศ ความสวยความงาม ความโง่ความฉลาด ตลอดจนความรวยความจนและอีกต่างๆมากมาย สำหรับพวกที่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะถูกจำแนกว่าจะไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทไหน อย่างเช่น สัตว์ป่าหรือสัตว์บ้าน หากเป็นสัตว์ป่าจะเป็นสัตว์ประเภทที่ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารแต่อย่างเดียว ไม่ต้องกังวลว่าจะมีสัตว์อื่นมารบกวน หรือว่าจะเป็นทั้งนักล่าและผู้ถูกล่า หรือจะเป็นแต่ผู้ถูกล่าแต่อย่างเดียว หากเป็นสัตว์บ้านก็จะเป็นแบบที่มีเจ้าของเลี้ยงดูอย่างดีวิเศษ ยิ่งกว่ามนุษย์อีกหลายร้อยล้านคน หรือได้รับการเลี้ยงดูแบบทิ้งๆกว้างๆ หรือหาเจ้าของดูแลไม่ได้ ต้องระเหร่อนเร่ หาเศษอาหารกินตามมีตามเกิดต่างๆนานาเหล่านั้น ทุกอย่างนี้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งสิ้น คือขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้ในชาติที่เป็นมนุษย์นั่นเอง พวกที่เกิดมาเป็นสัตว์ในแต่ละชาติล้วนแต่เป็นการชดใช้กรรมให้หมดไปหรือน้อยลงไปเท่านั้น ไม่มีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ที่เป็นบุญเป็นกุศลเลย มีแต่จะสร้างกรรมที่เป็นบาปตามสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละประเภท และไม่รู้ว่าจะต้องใช้กรรมที่ทำไว้ในชาติก่อน และที่ทำเพิ่มเติมในชาตินั้นๆไปอีกกี่ภพกี่ชาติ คือจะต้องเกิดเป็นสัตว์ชนิดใดบ้าง กว่าจะได้มีโอกาสมาเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนผู้ที่ได้มีโอกาสเกิดเป็นคนในชาตินี้ แม้จะเป็นเรื่องที่เกิดมาเพื่อใช้กรรมเช่นเดียวกัน แต่ขณะเดียวกันมีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี เพื่อจะได้ให้กรรมใหม่นั้นผสมผสานกับกรรมเก่า เป็นตัวตัดสินว่าหากตายไปในชาตินี้ภพนี้แล้ว จะต้องไปเกิดเป็นอะไรในชาติหน้าภพหน้า สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม เกิดมาเพื่อจะตาย แล้วก็เกิดใหม่เพื่อจะตายเรื่อยไป ไม่มีทางเลือกใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะใช้กรรมชั่วที่เคยสร้างไว้ให้เบาบางลงถึงจุดหนึ่ง จึงจะได้มีโอกาสเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะต้องใช้เวลานานกี่หมื่นกี่แสนปี กี่ร้อยกี่พันชาติ สุดแต่ว่ากรรมชั่วที่ทำไว้นั้นมากน้อยแค่ไหน การที่ได้เกิดมาเป็นคนนั้น แม้จะเป็นการเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่ง มนุษย์นั้นมีทางเลือกว่า จะเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมอย่างเดียวเหมือนสัตว์เดรัจฉาน คือเกิดมาเพื่อจะตาย แล้วก็เกิดใหม่เป็นอะไรไม่รู้ เพื่อจะตายต่อไปเรื่อยๆ หรือจะเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญบารมี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเกิดอีก หรืออย่างน้อยพยายามทำตัวให้เข้ามาอยู่ในเส้นทางที่ตัดการเกิดใหม่ ให้น้อยลงน้อยลง จนในที่สุดไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนภาษาใด ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร หรือไม่นับถือศาสนาใดก็ตาม จะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ไม่ว่าคนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องชาติก่อน ชาตินี้และชาติหน้า ดวงวิญญาณของเขาจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เพราะนี่คือความเป็นจริงในโลกนี้ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้แล้วทรงนำมาบอกมาสอนพวกเราที่เป็นชาวพุทธจึงโชคดีที่ได้รู้จักความจริงนี้ ดังนั้นจึงควรจะใช้โอกาสที่ได้เกิดมาเป็นชาวพุทธนี้ ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คนสมัยนี้ไม่ค่อยจะยอมเชื่อความจริง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนำมาบอกพวกเราว่าจะทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น หรือพูดง่ายๆก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรมให้เข้าใจ เรามองดูกันแค่การกระทำของแต่ละคนในชาตินี้เท่านั้น ไม่ได้ล่วงรู้ไปว่า ชาติที่แล้วเขาทำอะไรไว้ สิ่งที่เขาได้รับในชาตินี้มันเป็นผลของกรรมที่เขาได้ทำไว้ในชาติก่อน ที่เพิ่งจะมาส่งผลในชาตินี้ เราก็เคยพากันสงสัยว่า คนที่เขาทำชั่วแต่ทำไมเขาได้รับผลดี ขณะเดียวกันก็เกิดความน้อยใจในวาสนาของตัวเองที่ชาตินี้ทำดีแต่ทำไมได้รับผลไม่ดี นั่นเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วทำกรรมไม่ดีไว้แล้วกรรมไม่ดีนั้นเพิ่งมีโอกาสส่งผลให้เราในชาตินี้ เมื่อไม่รู้ความจริงนี้คนสมัยนี้จึงจะพากันพูดว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป แล้วส่วนใหญ่ก็เลยไม่ใส่ใจว่าสิ่งที่ตัวทำลงไปนั้นจะชั่วหรือดีเพราะคิดว่าคงไม่เกิดผลอะไร หรือหากจะเกิดก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของชาติหน้าซึ่งเขาไม่แน่ใจว่ามีจริงหรือไม่ หรือบางรายไม่เชื่อว่ามีจริงต่างถือคติว่าชาตินี้เกิดมาทั้งทีแล้วใช้ชีวิตให้คุ้ม ทำทุกอย่างที่คิดว่าสนุกถูกใจ ทำทุกอย่างที่อยากทำตามใจปรารถนา ขอสิบเบี้ยใกล้มือไว้ก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะต่างไม่รู้ความเป็นจริงว่าความสนุกหรือการที่ได้ทุกอย่างตามที่ใจปรารถนานั้นเป็นเพียงชั่วระยะเวลาอันสั้น อย่างมากก็ไม่เกิน100 ปีเท่านั้นแต่สิ่งที่พวกเขาจะต้องเผชิญในชาติต่อไปนั้น ไม่รู้ว่ากี่แสนกี่ล้านปี เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหนหากเขาประกอบกรรมชั่วถึงขั้นที่เขาไม่มีสิทธิ์จะมาเกิดเป็นคนในชาติหน้าความไม่รู้นี่แหละที่พระท่านเรียกว่าอวิชชา
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ